นี่คือมาม่าโอเคที่แพงที่สุด แพงนะ พะแนงเนื้อ หืม Give me more.
เพราะโลกใบเล็กนี้คือแรงบันดาลใจของคนที่นี่ พวกเขาถึงตั้งใจดูแลมันให้ดีที่สุด เพื่อเป็นเนสกาแฟเรดคัพที่หอมกรุ่น และออกไปทำสิ่งดีๆในทุกวัน
มาม่าโอเคทาโกยากิงเอ้ยทาโกยากิแพง อิงโอเคเลย ขออีกได้ปะ
เขาว่าหวีหักเป็นลางร้าย จะทำให้ผมขาดร่วง แต่ย่าไม่กลัว เพราะย่าใช้แพนทีนสูตรปรับปรุงใหม่ผสานไมโครโปรวิตามิน สาม เท่า เพื่อผมเสียเปราะขาดร่วงลดลง สิบ เท่า ผมแพนทีนสวยได้ไม่งอโชค
จำเป็นต้องใช้เงิน ไม่จำเป็นต้องขายรถ Car for Cash พร้อมเป็นทางออกให้คุณไม่ต้องขายรถ รถยังอยู่อนุมัติไวในหนึ่งวัน Car for Cash สินเชื่อเพื่อคนมีรถ
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ทีแรกก็ไม่เชื่อนะครับ ใช้นิดเดียวปากจะสะอาดได้ยังไง แต่พอได้ใช้เทพไทยรู้สึกได้เลยว่าปากสะอาดมาก ฟองก็เยอะไม่เคยใช้อะไรครั้งแรก แล้วรู้สึกได้แบบนี้มาก่อนเลยครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
ชอบเทพไทยมากใช้กันทั้งบ้านเลยครับ
แดงไหน
แดงในตัวจี๊ดแดงในเปรี้ยวจี๊ดต้องแฟนตาแดงมะนาวโซดาใหม่เปรี้ยวซ่าเป็นตัวจี๊ดแบบไม่ซ้ำใคร ต้องแฟนตาแดงมะนาวโซดา
อร่อย สูตรใหม่ต้องโดน
ปัญหาผิว ปลิวเลยค่ะ ฝ้าแดดทาลำไยดูนิสัยทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทฟังทันไหม ฝ้าแดดทาลำไยดูนิสัยทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทผิวสวยพร้อมเสิร์ฟจุฬาเฮิร์บสามซอง จุฬาเฮิร์บ